สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมเนาะของชาวราศีกันย์ค่ะ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เป็นการดูดวงทั่วไปไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นปูอยากให้มีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนนำไปตัดสินใจอะไร ขอเริ่มต้นจากคนที่มีคู่กรณีก่อนนะคะคำว่ามีคู่กรณีของปูเนี่ย หมายถึงคนที่เป็นคนรักมีคู่รักนะคะมีคู่ครองคนที่มีคนคุยหรือคนที่กำลังอยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือมีอีกคนหนึ่งอยู่ในชีวิตนะคะที่ค่อนข้างมีตัวตนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะชาวราศีกันย์ <laughs> เฮ้ย ชาวราศีกันย์คะ คุณกันของปูมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเพิกเฉยนะคะค่อนข้างระอาในเรื่องของความรักเนาะ หลายคู่หลายคนนะคะอยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราอยากเลิกแล้วแหละ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เราโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะหลายๆคู่อาจจะมีเรื่องของมือที่สามอย่างเงี้ยเข้ามาด้วยก็ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายทำให้เรารู้สึกโกรธทำให้เรารู้สึกเกลียดชังนะคะแล้วก็เหนื่อยที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้อยากเลิกอยากจบนะคะซึ่งปูมองว่าหลายคนก็อาจจะห่างๆกันไปแล้วแหละเพราะว่า มันเกินเยียวยาที่เราจะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะคะเราจมอยู่กับความเศร้าเราจมอยู่กับความคิดมากนอนไม่หลับความเสียใจการนอนร้องไห้นะคะไพ่ Justice กับไพ่ เก้าไม้เท้านะคะหัวกลับเนาะมันเป็นภาวะของการที่เรา รู้สึก ไม่สบายใจความรู้สึกเศร้าการที่เรารู้สึกเสียใจตลอดเวลาเราจมปลักอยู่กับความรู้สึกเนี้ยมาโดยตลอดนะคะ จนปัจจุบันเนี้ยคุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะนั่นหมายความว่าคุณจะ ปล่อย มือจากสิ่งที่คุณถืออยู่นะตอนนี้ไปแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปแล้วคุณเหนื่อยมากจริงๆนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาได้ทั้ง10ดาบแล้วก็10ไม้เท้าหัวกลับนะคะมันเป็นภาวะของการที่ เหมือนกับที่ผ่านมาเราพยายามอยู่ข้างเดียวแล้วท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่มันได้มาคือเขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำเลย ตัวเขาเองเขาก็ไปมีความสุขกับชีวิตของเขาเขาอาจจะมีคนของเขาคนใหม่ไปแล้วก็ได้หรือว่าเขาเองก็รู้สึก ไปมีทางของเขาอะแล้วเขาไม่ได้มาสนใจเราแล้วนะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่ทั้งคิงถือดาบกับควีนถือดาบเข้ามา ปูมองว่ามันเป็นภาวะของการที่ต่างคนต่างแข่งใส่กัน เธอแรงมาฉันแรงกลับ มีการโต้แย้ง มีการทะเลาะนะคะ แล้วก็มีการที่ไม่ยอมกันเลย ต่างคนต่างถือตัวเองเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วคุณก็มีความรู้สึก อ่ะ ยื้อไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปนะคะ คุณให้อภัยเขานะ คุณให้อภัยเขา คุณให้อภัย ไปเถอะ ไปตามทางของเธอนะคะ ฉันขออยู่ตรงนี้ ขออยู่ตัวเอง อยู่กับตัวเอง ขออยู่คนเดียว ไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันก็ได้ คุณพยายามที่จะเยียวยาตัวเอง พยายามที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง พยายามที่จะเลี้ยงดูบุตรธิดา หรือว่าอยู่ด้วยตัวเองตามลำพังนะคะ ถึงแม้ว่าในใจเราคุณจะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วเนาะที่คุณจะต้องแบบว่า ปลงนะคะ ในเมื่อมัน เขาไม่ใช่ของของเรา เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ คุณจะมีความรู้สึกนี้เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันดีเสมอ ควรให้อภัยเขานะคะ ได้ Six of Pentacles เข้ามา มีการให้อภัยเขา ไม่จองเวรกันและกัน แล้วก็ไม่ถือสาหาความไม่โกรธแล้ว ขอเพียงแต่ว่าอย่ากลับมายุ่ง ต่อกันอีกนะคะ ที่ผ่านมาเนาะได้ไพ่แบบเก้าดาบ เก้าดาบหัวกลับ มองว่ามันเป็นการที่ย้ำคิดย้ำทำแล้วจมปลักอยู่กับความเศร้าอยู่จมปลักอยู่กับความทุกข์อย่างนี้ค่ะ มานานมากแล้ว คุณเลยตัดสินใจที่จะแบบว่ากลับมาเป็นตัวของตัวเอง กลับมา โฟกัสของตัวเองเป็นหลัก ใครจะมองว่าเราเป็นคนใจแคบ เป็นคนใจแข็ง เป็นคนเห็นแก่ตัวยังไงก็ตาม คุณมองว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณแบบดีที่สุดนะคะ การให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ของคุณ แล้วคุณก็ จะปล่อยเขาไปตามทางของเขา นะคะ ไพ่ Oracle นะคะสำหรับชาวราศีกันย์เนาะในไพ่ Free Yourself นะคะ ก็คือการปลดปล่อยตัวเองนะคะ อะไรที่เราทุกข์อยู่ อะไรที่มันไม่ใช่ คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนี้นะคะ ในไพ่ Financial and Career นะคะ ก็คือการทำมาหากิน การเงิน การงานของเรานะคะ ซึ่งคุณจะไปมุ่งเป้าไปในตรงนี้นะคะ ไปในทางนี้เพื่อที่จะว่า สร้างความ มั่นคง ให้กับตัวเองนะคะ โดยที่เราจะไม่หวังพึ่งพิงเขา ไม่หวังพึ่งพาเขาแล้วนะคะ แล้วก็ it is safe for you to love นะคะ ไพ่มันก็บอกว่าถึงแม้คุณจะมีประสบการณ์ที่มันเลวร้ายแค่ไหน แต่ก็ยังขอให้คุณยังเชื่อมั่นในความรักนะคะ ว่าความรักมันยังเป็นสิ่งที่ดีกับคุณอยู่เสมอ เพียงแต่ว่าในเวลานี้ตอนนี้คุณอาจจะยังเจอคนที่ไม่ใช่ก็ได้นะคะ สรุปแล้วชาวราศีกันย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะในเดือนนี้จะมีการจบความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่มีการยืดเยื้อกันมานานนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีคุณก็จะให้อภัยเขาเราก็จบกันไปแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของใครของมัน ที่ผ่านมาคุณ ก็ต้องขอบคุณเขาอย่างหนึ่ง เพราะคือเขาคือประสบการณ์นะคะที่ทำให้คุณเกิดการเรียนรู้นะคะว่าคนหนึ่งคนความรักหนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คุณจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้มาเขาเรียกว่ามาพอกพูนมาเป็นmaterial ในการใช้ชีวิตของคุณต่อไป ซึ่งคุณจะฉลาดขึ้นนะคะ แล้วก็รู้ว่าครั้งต่อไปความรักที่ดี คุณจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ เรามาต่อกันที่คนโสด สำหรับคนโสดนะคะ ปูมองว่าในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่สาหัสสากรรจ์สำหรับคุณพอสมควรนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการที่ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องของงานนะคะ หรือว่าปัญหาเรื่องรายได้นะคะ มันเลยทำให้คุณยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ย โดนเอาเปรียบในที่ทำงานนะคะ แล้วก็ ภารกิจในบ้านเช่นคุณแม่เอ่ยก็อาจจะมีการเจ็บป่วย ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณพ่อเองก็อาจจะมีการที่แบบว่าใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาเยอะ มันเลยทำให้คุณจะต้องมาโฟกัสในเรื่องของปัญหาการแก้ปัญหาอะไรเหล่านี้มากกว่าที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ คุณยังสนุกกับชีวิตโสดอยู่นะคะ ต่อให้มีคนเข้ามามีคนคุยยังไงเนี่ย คุณก็ยังแบบไม่ได้อยากให้เขาเข้ามาเป็นความรักมากนัก อยากให้เขาเข้ามาเป็นแค่เพื่อนมากกว่านะคะ ไปกินเหล้าไปแฮงเอาท์ไป พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวราศีกันย์ลองดูในเรื่องของสุขภาพดูนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ในช่วงนี้ก็อาจจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนด้วยทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่ชาวราศีกันหลายๆคนอาจจะเป็นลูกคนโตไหมหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวทำให้ปัญหาทุกอย่างก็เลยมารุมมาตุ้มกับที่คุณ คนเดียวนะคะ มันเลยทำให้คุณแบบว่าฉันจะต้องต่อให้ฉันเหนื่อยแค่ไหน ฉันท้อแท้ยังไงเนี่ย ฉันจะต้องแกร่งนะคะ เพื่อที่จะพยุงครอบครัวต่อไป นะคะ ในไพ่ Healing Family Issue นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณจะมีความรักได้เนี่ยไพ่มาว่าคุณก็ต้องเยียวยาในเรื่องของปัญหาของครอบครัวของคุณให้มันจบสิ้นก่อน หลายๆคนน่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก เช่นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ ปัจจัยภายนอกเนาะ ซึ่งคุณก็ต้องไปเคลียร์ แต่หลายๆคนก็อาจจะเจอปัจจัยภายใน เช่นในเรื่องของการที่ เราฝังใจกับสิ่งที่ไม่ดีในครอบครัวเราทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจในการมีความรักนะคะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าอยากให้เราแบบเปิดใจนะคะ ไปเคลียร์คัดไป แก้ปัญหาในตรงนี้ก่อน แล้วเราถึงจะเจอความรักนะคะ ถึงพร้อมจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เนาะในเรื่องของแบบสภาวะจิตใจของคุณคุณใน Queen of Swords คุณยังเป็นภาวะของการที่ยังแบบ ปิดกั้นตัวเองอยู่ แล้วก็ไม่ได้เชื่อในความรักอะไรมากอย่างนี้ค่ะ คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินหรือยังปัญหาอย่างอื่นมากกว่านะคะมันเลยทำให้คุณแบบ ค่อนข้างที่จะเจอความรักค่อนข้างยากนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ได้ separation นะคะ แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ มีเนื้อคู่เคยมีแฟน แต่ว่าอาจจะเจอความรักที่ไม่ดีนะคะ มีการเลิกรากันไป หรือคนที่คุยกันอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ ก็ต้องมีการจบ แต่การจบเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกยังเข็ดในเรื่องของความรัก ยังไม่อยากที่จะมีความรักอะไรในตอนนี้นะคะ แล้วก็ pay attention to the red flag นะคะ มันก็มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเนาะเตือนคุณอยู่เหมือนกัน คุณค่อนข้างที่จะเชื่อในสัญชาตญาณเอของตัวเองนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ถูกต้องคบกันแล้วไม่ได้ทำให้มันดีขึ้น คุณก็จะไม่เสียเวลาเลย ซึ่งชาวราศีกันย์ในช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ ช่วงกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ สรุปสั้นๆว่าสำหรับคนโสดชาวราศีกันย์ ปูมองว่าคุณยังเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่ามีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าตามคำแนะนำของปูปูก็อยากให้คุณรีแลกซ์นะคะ แล้วก็ เปิดใจ สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อรอให้คนดีๆเข้ามา เขาเรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานเนาะ ให้เรารีแลกซ์ให้เราเปิดใจ ให้เราแบบมองโลกในแง่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ต้อนรับคนที่ดีในอนาคตเข้ามาในชีวิตเรานะคะสำหรับชาวราศีกันย์ก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ